สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีในการดูรูปเหมือนปั๊มหลวงปู่ทวดปี สองห้าศูนย์หก บล็อกวอจุด อันดับแรกครับ เวลาเราหยิบพระขึ้นมานะครับ ด้านหน้าครับ เราสังเกตนะครับ บริเวณตาซ้ายนะครับ ตรงบริเวณนี้ครับที่ผมชี้นะ จะอยู่สูงกว่าตาขวานะครับ ตาซ้ายจะอยู่สูงกว่าตาขวา ตาขวาจะเหล่เหล่ออกมาทางขวานิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าธรรมดานะครับ ถ้าเป็นพิมพ์หน้าหนูจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จากนั้นครับ ตรงบริเวณนิ้วโป้งตรงนี้ครับ ตรงขวามือเราครับ จะมีเส้นแตกออกมาเล็กๆครับ แตกเล็กๆคมๆแยงนูนลงมาครับ ตรงใต้นิ้วโป้งนะครับนะรอยนูนออกมานิดนึงครับ ขีดเล็กๆ เล็กมากครับ จากนั้นครับ เวลาเราพลิกตามขอบด้านข้างตรงนี้ครับ เราจะเห็นลักษณะเป็นบางทีก็เป็นรอยเสี้ยนปั๊มนะครับ รอยแรงกระแทก เป็นเส้นรอยแรงกระแทก ตามขอบนี้ก็มีนะ บางทีเราก็จะเห็นเป็นรอยคูดนะครับ อันนี้จะเป็นผิวหิ้งบางหน่อยนะครับ บางองค์ก็จะเกิดเป็นรอยคูดนะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยม ต่อมาครับ ขอบตามพื้นพระต้องมีความเรียบตึงครับ จะเรียบตึงสวยมากครับ ตามซอกนะครับ บางทีก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ ตามซอกบัว แต่ผิวท่านจะเรียบตึงมากครับ จากนั้นครับพลิกด้านหลังมาครับ สาเหตุที่เรียกว่าบล็อกวอจุด เพราะว่าตรงบริเวณวอแหวนคำว่าวัดตรงหัววอแหวนครับ จะมีจุดก้อนเกินนะครับ เม็ดเล็กๆครับ เขาถึงเรียกว่าบล็อกวอจุดนะครับนะนี่ครับ แล้วสังเกตนะครับ ตรงตรงสื่อช่วงนี้ครับ จะมีเส้นแตกเกินออกมาคมๆนะครับ แตกเกินออกมาคมๆเลยนะครับ แล้วจากนั้นครับคำว่าหลวงพ่อครับคำว่างองูกับพอพานนะครับ สังเกตตรงใต้นะครับ จะมีรอยแตกรอยเสี้ยนแตกออกมาครับเนี่ยรอยแตกเส้นขีดแตกออกมาตรงงองูกับพอพานนะครับ เล็กนิดนึงครับอันดับสุดท้ายครับ จุดที่สี่นะครับนะด้านหลังคำว่าทวดครับ ตรงดอเด็กครับ จะมีขีดเล็กๆครับวิ่งขึ้นตรงบนดอเด็กนี่ครับ จะเป็นเส้นเล็กๆครับ เล็กทิวมากเนี่ยเส้นเล็กๆทิวๆครับวิ่งขึ้นไปคมๆครับ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตามพื้นพระผิวพระท่านจะเรียบเรียบและตึงมาก ตัวหนังสือจะต้องมีความคมนะครับ การปั๊มเนี่ยเราเห็นไหมเส้นกระแสที่วิ่งเนี่ยวิ่ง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 เนี่ยเห็นไหมตามตัวหนังสือเนี่ยเนี่ยพวกกระแสเนี่ยถ้ามีก็จะทำให้พิจารณาเป็นจุดหนึ่งในการพิจารณาพระแท้ได้เลย แล้วจุดสุดท้ายครับ ตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ ขอบตัดต้องเป็นตัดยุคโบราณตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดส่วนอีกฝั่งครับอ่ะให้ดูนี่เห็นไหมตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกใต้ฐานก็จะเป็นลักษณะรอยตัดรอยแต่งตะไบนะครับตามด้านใต้ฐานรอยแต่งตะไบมีรอยแตกนี้ก็ดูง่ายดีได้ความรู้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับในวันนี้เอลำปางตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ